อ่ามีนี่วกกลับเข้าไปนิดนึงแบบว่าครบรอบหนึ่งปีกลรักรุ่นพี่
อ่า ไอพีวีอ่าไอพีวี
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอพีวีอ่าไอพีวี
เฮ้ย
เฮ้ย
ขึ้นเลยนะ ความรัก
โอ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้ย เฮ้ยแต่ว่าคุณก็ดูมีตังค์นะ เฮ้ยแต่ว่าคุณก็น่าจะได้ละ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย แม่งมากูก็ได้
สีเหลือง
เห็นเหรอ
โอ้ยน้ำตาไหลใครหันหอมวะ
ที่เว่ามานี้ก็เพราะว่าอยากได้เจ้ามาเป็นแฟนคันไอายฮักน้องจะให้หอมคันไอายหอมน้องจะให้กอดคันไอายกอดน้องพร้อมจะบอกว่าฮักอายนั้นตลอดเวลาน้องคนนี้ยังบ่มีไผอยากให้อายมาเคียงข้าง
ฝากหัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์เพื่อว่าใครได้เห็นคงจะได้ไม่คิดไปไกล ก็รู้ไม่ได้เป็นอะไรกันแค่ไม่ค่อยชอบเวลาใครมาใกล้เธอ
ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ เธอไม่ต้องเหงาฉันอยู่ข้างเธอ ถ้าเธอไม่ไหวมากอดได้เลย ถ้าเธอเรียกหาจะไปหาเลย ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ
เจ้าหญิงในอ้อมแขนเจ้าชายดี ตรง นี้ ก็มี ก็ไม่ คนนี้นี่ละนี่ละที่เขาไม่ยึดหัว
จนแล้วค่ะ
อ๋อ ใส่แล้วคันมากเลยค่ะ ซักแล้วหดเหลือ <laughs> ไม่ใช่
ซักแล้วหดต้องเสื้อผม สีตกค่ะ คุณไม่อย่ามาพูดอย่างนี้นะ
อย่ามาเล่นอย่างนี้เข้าใจปะ
สีเหลืองสวยมากสีม่วงสวยมาก บอกเลยคุณนะผมแคปชื่อคุณนะ แล้วกับสีม่วงผมออกนะ แล้วไม่มีชื่อคุณนะ
แล้วไม่มีชื่อคุณนะ
ผมไปถึงหน้าบ้านคุณนะ
อย่าให้รู้นะ
สีรุ้งคือสวยมาก
มันไม่มีครับ
รองเท้าสวยมากค่ะ
เฮ้ย ผมเครียดเลย หมูยอคุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย
เออ ก็ก็จริงๆเป็นลายที่แบบดูออกเลยว่าเป็นลายเส้นของใครจริงๆเป็นลายเส้นนี่เอกลักษณ์ไประดับหนึ่ง
อืม
แบบ feel แบบแวนโกะ
เฮ้ย
เปรียบเทียบกันไปเลยระดับนั้นไปเลยคนดูหมื่นได้ไงครับเนี่ยเกิดอะไรเกิดอะไร
คุณจะ เกิดอะไรขึ้นครับทุกคน
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย คนเขามาคาดหวังไง
โควิดไงเขาเหงา
อ๋อ อ่าพูดถึงโควิด อัปเดตสักหน่อย
อัปเดตซะหน่อย
อัปเดตสักหน่อยว่าเราทั้งคู่ไปตรวจมาแล้วเรียบร้อยเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วง
ใช่แล้วเราก็รอผลอยู่นะครับว่าจะหมู่หรือจะ
ใช่ ใช่ ซึ่งผมบอกเลยผมโคตรแข็งแรงมากตอนนี้นะฮะแต่ก็รอดูที่ผลตรวจแล้วก็รอทำตามอย่างนั้นไปนะครับ
แต่พูดถึงการตรวจก็คือ ต้องบอกตรงๆว่า
เสียความรู้สึกสุดๆผมบอกเลยผมโกรธ
มันเจ็บมาก
บอกเลยผมโกรธมาก
มันเจ็บมากจริงๆทุกคน
คุณแทงทีเดียวก็เละแล้วคุณแทงมัน จมูกผมพุนหมดแล้วแหละ
แต่ก็ต้องไปตรวจนะครับเพื่อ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 ความชัวร์
ใช่ โอเค
ทุกวันนี้เจอกันบ่อยไหม
มันก็ทุกวันเลยครับเลยวันว่างก็อยู่ด้วยกันตลอด
อ่า จริงๆใครอ้อนใครมากกว่า
ไม่มีครับแต่ว่าถ้าเรื่องอ้อนอะผมว่าเขาอ้อนเก่งกว่า
ใครใครใคร
ผมจะเป็นคนแบบใช้ ใช้มันยาให้เกิดประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย
แต่หน้าตาเหมือนกันมากเลยนะเราสองคนอะเหมือนพี่น้องเหมือนนะเขาบอกว่าคนที่แบบ เป็นแฟนกันนะหน้าจะเหมือนกัน
อยากสารภาพ
เอาแล้วเขาเขาหมดจิ้นแล้วหนึ่ง
อันนี้พี่คิดเองนะอ๋อแล้วนอนด้วยกันไหมปกติ
นอนครับถ้าสมมติว่ามันเป็นงานเช้าต้องมาด้วยกันอะไร
ไปพร้อมกันเลย
ใช่
ชอบจังหวะถามแล้วแบบช็อกแป๊บนึงอะ
อาการแบบนี้มันแปลว่าอะไร คงไม่จำเป็นที่เราต้องเข้าใจ รู้แค่เพียงมันโคตรพิเศษเลย
แค่นี้เธอคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม ฝากหัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์เพื่อว่าใครได้เห็นคงจะได้ไม่คิดไปไกล ก็รู้ไหม
สวัสดีครับ
ผมยินครับ
ผมวอครับ ไม่หนักดีเนาะ
ซื้อให้มา ผ้าไปซักเครื่องผ้ามันก็ยับใช่ไหมเสื้อ นั่นแหละโอเคกลับมาต่อ
ฝากเพลงนะครับ ฝากเพลงพี่พ่อผม
เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะเขาจับมือจับมือได้ได้
สาระแล้วนะ
สาระแล้วสาระแล้ว
ทุกสเต็มเสต็มเลยกูวะ
สตรีมมิ่ง
สตรีมมิ่งสตรีม
สแตม